วันนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วค่ะกับซีรีส์ของเรา
ครับ
อืม
กับ
หนัง
หนังหนัง
หนังขอโทษ
ภาพยนตร์
เอ้า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เปิดมาก็เล่นมุกเลย
แมนสรวงของเรา คือเปิดแบบว่าชัดเจนแล้วว่าสองคนเราสองคนจะได้เล่นเรื่องนี้อ่ะพี่มายอาโปยังไงบ้างครับ
ชื่อว่า
แมนสวงครับ
อืม
แมนสวง
ครับแมนสวงครับผมก็ได้ดูกันสิงหาคมนี้ครับ สองพันยี่สิบสาม
โปรเจกต์ใหญ่จริงอย่างที่เราแบบว่าเคยโปรโมทไว้รวมคนแบบว่าสุดยอดทั้งหมด
ก็เลือกเรียกว่าเลือกวัตถุดิบที่คิดว่าดีที่สุดเหมาะที่สุด
อืม
อาจจะให้บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยดาราบางท่านอาจจะไม่รู้จัก
อืม
แต่ในในทีมเราคิดว่าคือนักแสดงที่เหมาะกับบทบาทนี้และจะถ่ายทอดได้ดีที่สุด
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าเอามารวมกันแล้วถูกการปรุงที่เราตั้งใจแล้วเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปอะครับ มันจะกลายเป็นจานอาหารเป็นหนังที่คนได้ดูอ่ะน่าสนใจแล้วก็มี
น่าสนใจอืม
character มีความอิ่มเอม มีรสชาติที่จัดจ้านไม่เหมือนไม่เหมือนใครครับ
เพราะว่า
เรียกว่ากลมกล่อม
กลมกล่อมด้วยอร่อยด้วยครับ
อืมเพราะว่าเอ่อพวกเราแล้วก็ทีมอ่ะ Be On Cloud เชื่อว่าถ้าเกิดว่าพื้นฐานดีอ่ะ งั้น
อืม
สิ่งสิ่งที่ออกมาในผลงานเนี่ยมันน่าจะดีแน่เลย แล้วทีมทั้งหมดก็คือแบบแน่นปึกกันมากๆครับ
อืม
ก็คล้ายที่พี่ปอนพูดรวมคนเก่ง
อืม
เราก็ขอความรู้จากพวกเขาครับ
ครับ
เรารู้สึกไงบ้างพอนักแสดงแบบว่า top top มาร่วมกันฝีมืออะไรอย่างเงี้ยมันจะได้พัฒนาแบบฝีมืออะไรของเราเยอะอย่างนี้ไหมครับมายอาโป
โหมันแบบว่า
อืม
อย่างล่าสุดที่พวกเราไป read through กัน
ครับ
คือไปอ่านบทรวมๆกันเงี้ยคือมันยากมากอ่ะกับกับการที่แบบว่าจะจะขอคิวทุกคนมารวมกัน แล้วก็มานั่งอ่านบทไปพร้อม ๆ กัน แล้วก็มีคนนั่งนั่งพากย์ต่างๆเงี้ยแล้วก็ทุกๆ ครั้งที่นักแสดงอาชีพอะครับเขาพูดบทขึ้นมา มันรู้สึกเหมือนแบบส่งพลังมาให้กับพวกเราด้วยอะแล้วเราก็มีกำลังใจว่าแบบเออมันดีเนาะ
อืม
มันแบบสนุก
อืม
สมการรอคอย
ผมการรอคอยแน่นอน
สมการรอคอย
แน่นอนครับ แน่นอนครับ
ฉากเจออะไรเนี้ยพิเศษหลายคนอาจจะแบบว่าเออคาดหวังอยากจะเห็นว่ามือมันจะแบบว้าวอะไรขนาดไหน
คือ มันจะมีความในความคิดผมนะ มันจะมีความสวยงาม
เออ
มีความตื่นเต้น มีความน่าค้นหา แล้วก็มีความหล่ออยู่ในนั้น
อ่า
ขอเล่นมุกหนึ่ง แต่ไม่มันจะมีหลายๆอย่างอยู่ในนั้น
ผสมผสานกันไปเลย
ใช่
จริงๆครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามของวัฒนธรรมอย่างเดียว หรือว่าเนื้อเรื่องที่เข้มข้นอย่างเดียว แต่ถ้าดูทั้งเรื่องเนี่ย ผม ผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกอิ่ม ต่อให้เป็นหนังเพียงแค่ สองสาม ชั่วโมงก็ตามอะครับ ครับ
ก็สิงหานี้เนาะฝากกันเนาะ
นักแสดงคนอื่นๆพอแง้มได้ไหมคะแบบว่ารุ่นใหญ่ยังไงหรือแบบ
อืม
บอกได้ <laughs> ไม่
โอ้ทำมาขนาดนี้แล้ว
อ่านหน้าที่โปร
อ่า
อ้าว
แต่พี่เพิ่งตอบไป
ก็ รอดูดีกว่าครับ
เออ
ไม่
เออ
ไม่อยากจะไปโดนหยิกตอนลงไป
เออ
<laughs> แต่แต่ก็เป็นเป็นหลายคนที่
ว้าว
ว้าวแน่นอน เพราะว่าแบบอย่างตอนที่เราได้รู้ชื่อแล้วก็แบบรวมตัวกันตอน read through เนี่ย พวกเราก็แบบ โอ้คนนี้เองเหรอเนี่ย โอ้คนนี้เลยเหรอแล้วแล้วพอได้มารวมกันหรือแบบว่า พอได้อยู่ตรงนั้นน่ะรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันทรงพลังมากอะ
อืม
อย่างแบบอย่างผู้กำกับของพวกของพวกเราคือพี่แนทคือไม่น่าเชื่อว่าแบบเขาเขาทำหนังที่โปชอบมากๆครับก็คือ
อืม
Call Me by Your Name แล้วทีเนี้ยเขาได้มาร่วมงานกับพวกเราอะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเคยทำงานกับฝั่งฟากนั้นมาแล้วอะงั้นเขารู้ข้อดีข้อข้อเสียหรือว่าอะไรที่มันน่าสนใจแล้วเขาเอามาใช้กับเรื่องเราอะเราก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจอะ
อืม
เราคาดหวังกับกระแสไหมคะสำหรับเรื่องนี้
อืม
กระแส
คาดหวังอ่าคาดหวังไหม
คาดหวังกระแสอะไรไงไหมครับ
ผม ผมไม่ได้คาดหวังในเรื่องว่าว่าต้องโด่งดังขนาดไหน
อืม
เหมือนตอนทำ KinnPorsche ครับ แต่ว่าผมแอบแค่แอบจินตนาการเล็ก ๆ เหมือนตอนสมัยเด็ก ๆ เราเหมือนโรงเรียนพาไปดูหนังไทย หรือพ่อแม่รู้สึกว่าเอ้ยอยากให้ดูเรื่องนี้จังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราคาดหวังว่าเรื่องเนี้ยน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้อ่าความรู้สึกนั้นน่ะมันเกิดขึ้นกับวัยรุ่นตอนต้นตอนกลาง
อืม ใช่
ตอนปลายอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะเพราะอย่างหลายคนก็ไม่รู้จักการรำหรือว่าเครื่องดนตรีไทยและสมัยนี้หรือว่าแบบแม้แต่แบบ
อืม
เมืองอื่นๆหรือชาติอื่นๆเนี่ยก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่ให้ทุกคนเข้าใจในแบบเดียวกับเราที่เราจะสื่อ
อืม
เชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่มาอ่านก็เขาก็เห็นตรงกันว่าโอเคเขาเข้าใจได้โดยโดยการที่แค่อ่านในครั้งเดียวเนี่ยก็คิดว่า
อืม
น่าจะเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้กับทุกทุกที่ทุกคนเลยครับ
อืม
อ่าอ่ะพี่ไมค์สามสิบเอ็ดเนาะ
อ่ะ วันเก
สามสิบิเอ็ดสามสิบเอ็ด
ด
บรรยากาศอบอุ่นมากเลยค่ะรวมกับ
ดูผิดหรือเปล่าอ่านมาผิดหรือเปล่าครับ
เอาพี่เหรอขอโทษขอโทษสิบสามสิบสามเหรอ
โอเค
อ๋อ
ครับสามสิบเอ็ดครับสามสิบเอ็ดครับ ครับ
เออเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันเกิดปีนี้ครับพี่ไมค์ครับ
ครับผม โอ้ ก็น่ารักมาก ๆ จริง ๆ มันเป็นปีที่มีการเติบโตจากเอ่อแฟน ๆ ที่ให้เกียรติเราแล้วก็เข้ามาในพื้นที่ของความสุขซึ่งกันและกันมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว คือทุกปีตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมาที่มีแฟน ๆ กลุ่มเล็ก ๆ กลางใหญ่อะไรเงี้ย คือดีทุกปีอยู่แล้ว ส่วนปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่มันเห็นเป็นรูปธรรมชัดใหญ่ขึ้น ตอบเป็นความรู้สึกยาก แต่เรารู้สึกอิ่มเอมที่ได้ชวนคนที่เรารักทั้งครอบครัวจริง ๆ ของเรา แล้วก็ครอบครัวที่สองที่เข้ามาเนี่ยมาทำบุญร่วมกัน และที่สำคัญก็คือได้ส่งต่อเงินบริจาคทั้งหลายแหล่ ไปให้ทางศิริราชทางทางทางคนที่เขาต้องการได้ช่วยเหลือคน ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมมีความสุขมากครับ
เรียกว่าหล่อและใจบุญ
โอ้ก็ไม่ไม่
พอใจบุญ
บุญไหมไม่แน่ใจแต่หล่อไหมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ก็ดีมันมันเป็นมันลิ้นพันกันเลย
อิ่มเอมใจอ่ะอ่ะ
มันเป็นความอิ่มเอมที่ว่าเราได้ชวนคนมาร่วมทำสิ่งดีๆ เพื่อแชร์ให้คนอื่น คือจริง ๆ แล้วเนี่ย หลาย layer ของสังคมมีความขาดของเรื่องโอกาสเยอะครับ ไม่ว่าจะสังคมไหนยากดีมีจน บางคนอาจจะขาดเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเติมเต็มได้บ้าง ก็ดี ถ้าเราเป็นตัวอย่างได้ เติมเต็มในจุดนั้นแล้วคนทำตามก็ก็มีความสุขมากแล้วครับ
อ่าสามสิบเอ็ดแล้วมีอะไรของขวัญให้ตัวเองไหมคะ
ครับ ยังไม่มีเลยครับ คือแชร์กีตาร์ตัวหนึ่งว่าจะซื้อมีคนซื้อตัดหน้าไปก่อน
เอ
อ๋
เลยอด
อ
อเลย
ก็
คนนั้นคือใครอ่ะ
คนนั้นคือใครครับ
ไม่ไม่ไม่รู้เลยครับ ไม่รู้เลยแต่ว่าก็เลยยังไม่มี
เออ
เพราะว่าในลูปของการทำงานมันมาปะทะช่วงวันเกิดพอดี
อืม
ก็คงเป็นเรื่องของงานมั้งครับ ที่เป็นเรื่องของขวัญชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน พองานเสร็จคงเป็นเป็นเป็นอีกของขวัญหนึ่งที่ผมจะได้แกะ คงได้แกะไปพร้อม ๆ กันด้วย เพราะว่าเรื่องนี้ตั้งใจมากจริง ๆ ครับ
อืม
อโปให้เหรอ
แอปโปให้อะไรครับ
เออ
โปก็ให้ความตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มที่ครับ เพราะว่าคือพวกเราไม่ได้มีเวลาไปแบบไป enjoy life ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ช่วงนี้ยุ่งมาก
ส่วนส่วนใหญ่จะเจอกันกันทุกวันแล้วก็แบบทำงานกันทุกวันเงี้ย เพราะว่าแบบโปรเจกต์มันเยอะมากก็อย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากวันนี้พี่มายก็ต้องบินไปร่วมงาน Dior ที่ Paris
ปารีส
อืม
แล้วก็บินต่อไปอีกประเทศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเลยครับเพื่อไปทำภารกิจต่างๆ
ใช่แต่ว่าขออุบไว้อ่าแต่เป็นเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
Be On Cloud แน่นอนครับผม
แต่ก็มีอวย
โปรเจกต์มันเยอะ
อวยพรมี moment กำลังใจให้กันตลอดอยู่แล้วคู่ของมายอาโปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
อืม
โปรเจกต์โปรเจกต์ของทีมเรามีที่โปรเจกต์อันนี้คือโปรเจกต์ใหญ่ วัน
ครับ
อืม
นี้ที่เราแถลง line up ไปแต่ระหว่างทางมันจะมีโปรเจกต์ย่อยมีอีเวนต์มีอะไรอีกเยอะเยอะมากๆเลยครับ
อืม
ซึ่งผมบอกไม่ได้จริง ๆ เพราะว่า
ยังจะมีอะไรพิเศษไหม
ให้คำสัญญากับนายข้างๆเขาไว้แล้ว
เออเหมือนของพี่พี่อาโปเดี๋ยวจะมีอะไรพิเศษแฟนมีตอะไรอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราเรามีมีไหมหรือว่ายังไงเอ่ยอุบไว้ก่อน
ก็รอติดตามเร็วๆนี้ครับ เพราะว่าเหมือนเหมือนเห็นแฟนๆเขาแบบว่าก็คุยเรื่องจัดวันเกิดให้กับโป ก็โปก็รอติดตามเหมือนกันว่าแบบโหแบบโปยังจำวันที่แบบ
อืม
วันที่มีแฟนคลับเคยเคยจัดให้อ่ะวันนั้นแบบยังเป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยแล้วว่าแล้ววันนี้กลุ่มมันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น คือเหมือนแบบเหมือนเราเดินกันมาไกลมากอ่ะทั้งทีม Be On Cloud เงี้ยแล้วจู่ๆพอหันไปแล้วก็แบบเฮ้ยมันโหมีคนเดินตามพวกเรามาเต็มเลยแล้วก็แบบเราแลกเปลี่ยนความรักกันมาตลอดอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออนี่คือช่วง moment ที่ดีที่สุดในชีวิตโปนะคือโปรู้สึกว่าแล้วบวกกับทีมด้วยคือเขาทำงานแบบเขาเลือกที่ผลงานเลือกที่ชิ้นงานที่เหมาะสมกับพวกเรามามาก่อนมากมากกว่ามองแค่เม็ดเงินอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่านี่คือช่วงเวลาที่แบบสนุกมากได้ทำอะไรเยอะมาก อืม
ตอนนี้ทั้งคู่ก็จับสายแฟชั่นเนาะไปปารีสคนหนึ่งไทเปคนหนึ่งเราจะเห็นอะไรว้าวๆใหม่ๆกว่านี้อีกไหมคะยังไงบ้างในสายแฟของเรา
คือ
แฟชั่น
พอดีว่าจริงๆคือเหมือนโปก็ก็
เขาถามเก่งนี่นะ <laughs> ให้เวลาหายใจ
ทำกันบ้านมาดี คือจริงๆก็เอ่อเอ่อคือถ้าโปไม่ติดภารกิจที่ที่ไทยก็อาจจะได้ไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างวันนั้นคือโปก็มีงานที่พารากอนกับพี่อ้ำนะครับก็ส่วนพี่มายก็ไปปารีสก็อยากให้ทุกคนติดตามกันครับให้กำลังใจเราสองคนกัน
อืม
ก้าวสำคัญที่แฟนๆก็แบบเชียร์เนาะเวลาออกงานภูมิใจแค่ไหนคะมาถึงจุดนั้นแล้ว
ครับ
ภูมิใจแค่ไหน
ใช่
โอ้ อิ่มเอมและภูมิใจมาก คือไม่ไม่เคยถามคำถามเรื่องความภูมิใจกับตัวเองเลยเนาะแต่ว่าระหว่างทางคือมันเป็นเรื่องของความสุขของแววตาของ
อืม
feedback ที่ได้เรื่องของ energy เรื่องเรื่องดีๆ ที่มีให้กันอาจจะมีเรื่องไม่ดีบ้างแหละ
อืม
จากคนบางกลุ่ม แต่สุดท้ายมันคือมวลทั้งหลายแหล่ที่ที่คือการ
อืม
give แล้วก็ take กันมาเอ่อผมคิดว่าความภูมิใจของผมถ้าตอบก็ภูมิใจมาก
อืม อืม
การได้เป็นคนคนหนึ่งที่สร้างความสุขในวงกว้างได้ การเป็นคนคนหนึ่งที่มีปากเสียงกระบอกเสียงเพื่อบอกให้สังคมทำในสิ่งที่เราคิดว่าดี แล้วก็แชร์บางอย่างให้คนอื่นที่ขาดได้ก็ภูมิใจมากครับครับ
อืมก็อย่างเช่นเมื่อกี้พี่หมายพูดถึงกลุ่มกลุ่มคนที่เขาอาจจะอาจจะพูดด้วยความสะใจอะไรเงี้ย
ครับ
คืออย่างอย่างที่โปเคยบอกไปว่าแบบโปโปเคยบังเอิญเข้า Twitter หรือว่าแบบสื่อโซเชียลเงี้ยแล้วก็เจอ hate speech ที่เกิดขึ้นกับเรา
ครับ
ขนาดโปโปว่าโปเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแคร์อะไรอ่ะโปยังรู้สึกเลยอ่ะแล้วโปก็เหมือนแบบอาบน้ำอยู่อ่ะแล้วมันก็ยังแบบติดอยู่ในใจเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
กลัวไม่เห็น
เออคือเข้าใจเลยว่าคนคนที่อยู่เบื้องหน้าอย่างเงี้ยเขาแบบว่ามันเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายมากอ่ะเพราะว่าคือคือเหมือนพอเขารับไปแล้วอ่ะทั้งทั้งที่คนพูดเขาอาจจะพูดด้วยความไม่รู้หรือความเชื่อในมุมของเขาเองอะไรเงี้ยแล้วเขาคิดว่าเอ้ยมันใช่เขาก็เลยพิมพ์ลงมาอะไรเงี้ยแล้วก็มันมันมันติดมันติดอยู่ในเนื้อในตัวเราเงี้ยแล้วก็คิดเลยว่าคนคนอื่นที่โดนเขาคงจะแบบว่าใช้ชีวิตยากแน่เลยอ่ะ
อืมอืม อืมคือคนบางคือคนบางคนอาจจะไม่ไม่ได้มีภูมิต้านทานหรือวัยวุฒิเท่าพวกเรา
งั้น ใช่ใช่ใช่
คนทำงานบันเทิงหรือวงการอื่นก็ตามเนี่ยที่เขาเจออะไรพวกนี้บางที
อืม
แทนที่เขาได้โฟกัสทำเรื่องสิ่งที่ดีต่อตัวเขาต่อสังคมต่อครอบครัว
อืม อืม
หรืองานที่ดีที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขเนี่ย มันกลายเป็นว่าต้องมาแก้ปัญหาต้องมาจัดการกับเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้นครับ
ใช่เพราะจริงๆคือต้องบอกว่าพวกเราอ่ะหรือพูดแทนคนอื่นๆแล้วกันว่าเอ่อเขาเล่นโซเชียลกันเนี่ยเชื่อเชื่อว่าเขาก็ได้เห็นคำพูดอะไรพวกนี้อยู่แล้วอ่ะคืออยากให้พูดในสิ่งดีๆต่อกันในในปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสามแล้วก็แบบส่งผ่านความรู้สึกดีๆต่อกันดีกว่าคือบางทีเราอาจจะอยากพูดคำนี้แต่เราลองนึกดูว่าถ้าเป็นเราแล้วเราโดนล่ะก็คิดว่าส่งผ่านความรู้สึกดีๆต่อกันดีกว่าครับพูดในสิ่งดีๆนะ